แค่คิดก็สนุกแล้ว
อ๋อขอโทษครับ
โอ้โอ้โอ้
ไปด้วยกันไหมครับ
ไม่เป็นไรครับ ออกกำลังกายครับ
อ๋อโอเคครับ ขอโทษทีครับ
ไม่เป็นไรครับ
ขอโทษครับ
ไม่ได้ก็ต้องรอ
ขอโทษครับ
เดี๋ยวขยับให้แล้วกันนะ
สวัสดีครับพี่สาว คือผมจะทำงานนี้ต้องทำยังไงล่ะครับ
อ่ะคุยกับเราหรือเปล่า
ใช่ครับ ผมจีบไม่ได้ครับ
ต้องไปซื้อไอเนี่ยค่ะ ที่จีอ่ะ
ซื้อที่จี
แล้วเรามานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อยเราเดี๋ยวเราให้ก็อ่ะไงคุณผู้ชายเขาจะให้แล้วนะ
177ครับ ผมมีหนังกวางอยู่33ชิ้นนะครับ
ไว้ขายที่คุณ
มันขายได้ราคาเท่าไหร่เหรอครับ พี่รับไหมครับ
ไม่ครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าผมก็ไม่เคยขายก็ไม่เคยทำ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ถ้าผมจะจีเหล็กนี่ก็ทำไงเหรอครับ
ฮะ
ถ้าผมจะจีแบบว่าจีแบบ
พูด ดังๆหน่อยเธอมันเบาอ่ะอะไรนะเธอ
ถ้าผมอยากจีแบบที่คนอื่นเขาทำต้องทำไงเหรอครับ
อ๋อเธอต้องไปซื้อเธอมีไอ้นี่ยัง เธอต้องไปซื้อไอ้เนี่ยพาร์ทมาคัตเตอร์ที่จีเหล็กอ่ะ เธอต้องซื้ออันนั้นมาก่อนมันจะเป็นรูปคล้ายๆที่จีอ่ะ เธอมีไหม
อ๋อไม่มีครับตัวผมเต็ม
เดี๋ยวคุณน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะในตัว
มีน้ำหนักอยู่ 1,500ครับ
นะ
ฮะ
กิโลน้ำหนักในตัวเท่าไหร่ครับสูงสุด30
อ่ะเธอดูข้างบนน่ะขีดข้างบนเห็นปะ บนสุดเลยเธอกดกระเป๋ามากด
1,527ครับ
ดูตรงไหน
อะไรน้ำหนักอะไรเธอ1,000
ผมมี deerskin อยู่ 1,374 แล้วก็เขากวางอีก290ครับ
เหมือนจะเป็นนิว
ทำไมน้ำหนักเยอะจัง
กระเป๋าอะไรนะครับกระเป๋า
กระเป๋า177ครับ
เดี๋ยวผมเช็คก่อน
สวัสดีค่ะ
เหมือนผมจะต้องไปสักขายไอ้หนังที่พี่บอกก่อน
คือ ขอคุณได้เปิดกาชาหรืออะไรไหม
อ๋อผมเปิดกาชามาครับ
โอเคงั้นจบเลยตัวคุณเต็ม
ใช่
ต้องไปเคลียร์ตัวก่อน
เพราะว่า <laughs> เธอไม่มีตู้เธอก็
เพราะเมื่อกี้ผมให้เหล็กจีคุณไปแล้วมันไม่เข้าตัวคุณต้องไปรีบทำตู้ก่อนนะไม่งั้นทำงานอะไรไม่ได้เลยนะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
ไม่งั้นก็ของใส่ในรถไว้อะเธอ
ไม่น่าพอครับ
ระวังระวัง
ครับ
ระวังเนี่ยหิวข้าวอะระวัง
ครับผมครับ ว่าแต่พี่ชายชื่ออะไรครับ
อ่ะผม
พี่ชายเรียกอะไรอ่ะ
ผมเหรอ
ใช่
505
เรียกชื่ออะไรครับเนี่ย
โอลี่
หรอ นี่ครับพี่ผมให้
อ๋อ <laughs> แล้วมีกินหรือเปล่า
นี่ครับพี่ผมซื้อไว้แล้ว
โอเคโอเคขอบคุณมาก
พี่ชาย ขอบคุณครับ
ครับไปเคลียร์ของในตัวก่อน
ได้ครับ ขอโทษ
กรัก
เราจีเหล็กไปอ่ะ
ครับ
แล้วเราต้องรออีกนานไหมกว่าจะจีได้อีกรอบหนึ่งครับ
พี่สาวครับ
ครับว่าไง
พี่ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อวุ่นวายค่ะ
อ๋อนี่พี่ทำเหล็กคนเดียวเลยเหรอครับ
จริงๆทำกับพี่ชายด้วยน่ะแต่ว่าแยกกันคนละคันนะคะมันจะได้เร็ว
อ๋อเนี่ยพี่ก็ผู้เล่นใหม่เหมือนกันใช่ไหมครับ
ๆใช่ครับ เพิ่งเข้ามาเมื่อไม่กี่วันน่ะ
คุณครับขอทางหน่อยครับ
โอ้หลบทางเขาหลบทางเขาขอโทษค่ะ อันนี้ชื่ออะไรคะ
ผมเหรอครับ
ไอ้กา
ผมชื่อฮะ
ฮะ
สนใจขายเหล็กไหมครับรับเหล็กนะครับ
ชื่อฮะ
ใช่ครับชื่อฮะนั่นแหละ
ยินดีให้รู้จักครับ
ยินดีรู้จักครับ
เข้าเมืองมาแรกๆก็ทำเหล็กแล้วก็มันจะมีคนเขารับอยู่อะค่ะ ราคามันจะอันละประมาณ35 36 37ถึงประมาณ40อะค่ะ เนี่ยเขาจะรับกัน36อันละ36อะ
36เลยเหรอครับ
แท่งหนึ่งใช่ ถ้าแบบราคาดี36 37ค่ะ
ไอ้บัตรแดงๆนี่เอาไว้ทำอะไรเหรอครับ
บัตรทำงานไหนอะ
ไอ้บัตรแดงๆอะครับที่เป็นสีแดงๆอะ
อ๋ออันนั้นคือเข้าเมืองมามันจะมีให้ทุกคนเลยค่ะแบบเวลาทำงานทุกอย่างมันจะ ทำให้เราทำลดเวลาทำงานนะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวครบ14วันน่าจะ14นะมันก็จะหายไปนะ
อ๋อขอบคุณครับ
ใช่ทุกคนนะคะ
ใช่ค่ะ14 วันค่ะ
14วัน14วันใช่
แล้วถ้าสมมติถ้าผมทำงานผมมาขอทำงานด้วยได้ไหมครับ
ทำงานกับเราเหรอ
ใช่ครับผม
มีรถหรือเปล่าอ่ะ
มีรถ
แล้วไม่มี
ไอ้คันแบบนี้คันหนึ่ง
คันแบบ จริงๆถ้ามีคันแบบนี้เราแนะนำอ๋อคือเข้าเมืองมาคนเดียวเหรอคะ
ใช่ครับมาคนเดียวครับ
คือถ้าทำอย่างนี้เราแนะนำว่าทำเป็นคันของคุณไปเลยดีกว่าค่ะแล้วก็ ใส่ของไว้ในรถด้วยอ่ะ
อ๋อโอเคครับ
ใช่ใช่เปิดรถเปิดก็เปิดไอ้นี่รถได้ไหม
สมมติผมมาทำด้วยได้ไหมครับ แต่ผม
ได้
ไม่เอาของ แต่ผมช่วย
ไม่แล้วคุณจะเอาตังค์ไหนกินข้าวอ่ะ
ผมมีหนังสัตว์อยู่ครับ
หนังสัตว์เราไปทำอะไรได้อ่ะ
ผมเปิดไอ้ลูกไข่ไข่ไหมที่มันเป็นแบบว่ากาชามาครับ
เปิดมาเยอะไหมคะหรือว่า
เปิดประมาณ 5,000 ลูกครับ
โอ้ my god จริงเหรอเอาแล้ว ไม่เอาคือขึ้นตู้ไปหรือยังคะคุณผู้ชาย
เออยังไม่ได้ขึ้นเลยครับ
ลองทำตู้ดูสิคะ
มันทำอะไรไม่ได้แล้วครับนอกจากเอาหนังกวางไปขายก่อน
อ๋อเพราะว่ามันไอ้นี่เต็มใช่ไหม
ผมมีหนังกวางอยู่1,300
อ่าแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราหาพี่ชายเราก่อน แต่จริงๆไม่แน่ใจว่าใครเขารับอะค่ะเดี๋ยวลองถามให้แต่ว่าตอนนี้เหมือน อีกคนนึงเขาติดตมอยู่น่ะแต่เดี๋ยวโทรหาให้นะคะเผื่อแบบว่าจะถ้าจะฝากของอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออผมขอเบอร์พี่ไว้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ คุณวายเบอร์69537ค่ะ
69537
69537
ฮะ ฮะ แค่นี้ครับ
ขึ้นครับ
เดี๋ยว
โอ้เบอร์สวยจุง
อ๋อขอบคุณฮะเออเดี๋ยวถ้าผมขายหนังสัตว์เสร็จเดี๋ยวมาช่วยพี่ทำแล้วกัน
ได้ค่ะได้ได้ได้แต่ถ้าอยู่แต่ถ้าจะบินแล้วเดี๋ยวเราข้อความไปบอกก็ได้ค่ะแต่โทรหาพี่ให้เผื่อว่าพี่เขาจะเอาของอะไรกันหรือเปล่า
ขอบคุณมากครับ โอเคครับ โอ้ขอบคุณมากครับ
ครับ
แล้วพี่ชื่ออะไรเหรอครับ
ถอยถอยเขาหน่อยถอยเขาหน่อย
เอ้ยขอโทษครับ
อะไรนะคะ
เออ พี่ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อเราเหรอหรือว่าพี่ชายเรา
ไม่พี่ชายเราพี่ชายพี่ชายของพี่
พี่ไงมาแล้วโอ้ พี่น้อง
อะไร
ว้าว นี่นี่นี่คนนี้เขาชื่อว่าคุณฮะ แล้วเจ้าของมาทำงานด้วยอ่ะ
สวัสดีครับ
เขาบอกว่าเหมือนเขาเปิดกาชาไปอ่ะแล้วมันเยอะแล้วน่าจะกระเป๋าเต็มใช่ไหม
อ่า อ่า
ใช่ครับผมมีน้ำหนักอยู่ 1,500อ่ะ
อืมมันต้องขายอ่ะ
1,500เลยเหรอ
ใช่ใช่ครับ
ขายนี่นี่เดี๋ยวผมพาไปขายมามามา
ใช่ใช่
เออพี่ครับเดี๋ยวผมไปขายเองก็ได้ครับ
คิวคนไปยัง
เอา โอเค
แต่แค่เดี๋ยว
มันมีคนรับอยู่
ไม่
ผมพอ
เปล่า
ถ้าไม่ขายมันก็ทำงานไม่ได้อยู่ดีนะ
ผมขายเสร็จเดี๋ยวผม พอขายเสร็จแล้วผมมาช่วยพวกพี่ทำงานได้ไหมครับ
ได้
ไล่ขายของ
ทำเรื่องอะไรก็ได้
โอเคครับ
ในตัวก่อนนะไหนขาย
โอเคครับ
ใช่
ใช
ได้ขายไปก่อน
ใช่
่
ไม่งั้นมันก็ทำงานไม่ได้อยู่ดีนะถ้าไม่
โอเคครับขอบคุณครับผมไปละขอบคุณ
ครับ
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 ผมบอกแล้ว ว่าสนุก เวลาไม่มีใครรู้จักเราอะแม่งสนุกแบบนี้แหละ
นั้น นั้นชื่อฮะครับ
<laughs>